แจ้งข่าวการรับเงินในส่วนของการเยียวยานักเรียนเตรียมรับเงินคนละ สองพัน บาท ซึ่งคาดว่าจะมีการเริ่มโอนเงินจากทางกระทรวงการคลังในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และหลังจากนั้นจะโอนเข้าสถานศึกษาหรือว่าโรงเรียนต่างๆ เพื่อจ่ายเงินให้กับผู้ปกครองภายใน เจ็ด วันนะคะ โดยการจ่ายเงินจ่ายเป็นเงินสด แล้วก็จ่ายโอนเข้าบัญชีค่ะ ซึ่งวันนี้มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในช่องถึงเรื่องของโรงเรียนที่สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ นั่นก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจะได้รับเงินหรือไม่ และเกณฑ์การได้รับเงินรับแบบไหน รวมไปถึงนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนกศน คือกลุ่มไหนที่จะได้รับเงินกลุ่มไหนจะไม่ได้รับเงินนะคะ วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะผู้ปกครอง สวัสดีค่ะน้องๆนักเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่าน หลายคนตอนนี้คงจะใจจดใจจ่ออยู่กับการรอรับเงินจากทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ซึ่งจะมีการเริ่มทยอยโอนในต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทางกระทรวงการคลังเนี่ยจะเริ่มทยอยโอนเงินให้กับกระทรวงศึกษาธิการนะคะ สถานศึกษาโรงเรียน เริ่มวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วตามลำดับขั้นตอนภายใน เจ็ด วัน โรงเรียนจะต้องส่งเงินถึงมือผู้ปกครองโดยตรงค่ะ ไม่ว่าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าจ่ายผ่านบัญชีธนาคารนะคะจำนวนคนละ สองพัน บาทค่ะ ถ้าหากผู้ปกครองท่านนั้นมีบุตรหลาน สอง คนก็จะได้รับอยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะ ถ้าหากมีเยอะกว่านั้นก็จะได้รับหัวละ สองพัน บาทนั่นเองค่ะ โดยทางกระทรวงศึกษาธิการก็เน้นย้ำนะคะว่าน้องๆที่จะได้รับเงิน สองพัน บาททุกคนทุกสังกัดในระดับการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงม หก แล้วก็ระดับปวช และปวส ทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนคาดสามารถเริ่มจ่ายได้ในต้นเดือนกันยายนนี้ โดยทางศึกษาธิการย้ำเงินที่มอบให้ต้องไปถึงมือผู้ปกครองนักเรียนนะคะ เต็ม สองพัน บาทไม่มีการหักใดๆทั้งสิ้นนะคะ ครบทุกบาทครบทุกสตางค์แล้วก็ส่วนน้องๆอนุบาลนะคะ ก็จะมีการนับเกณฑ์อายุอนุบาล คือเด็กต้องเกิดก่อนวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ทีนี้ในส่วนของกลุ่มนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนกศนนะคะ รับเงินเยียวยาแบบไหน กลุ่มกศนเนี่ยจะได้รับเงินเยียวยาไม่ใช่ทุกคนนะคะ คุณผู้ชม เฉพาะเยียวยานักเรียนใน สิบสี่ จังหวัดมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน และเป็นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และต้องอยู่ในศูนย์การเรียนชาวไทยภูเขาด้วยค่ะก็แสดงว่ากลุ่มกอสมนี้ไม่ได้ทั่วประเทศนะคะ จะได้เฉพาะกลุ่ม สิบสาม จังหวัดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คนเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีในศูนย์การเรียนชาวไทยภูเขาค่ะ ก็อาจจะน้อยกันหน่อยนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าในส่วนของคนที่เรียนกศนบางท่านก็มีสิทธิ์ซ้ำซ้อนเกี่ยวกับประกันสังคม เกี่ยวกับสิทธิ์โน่นนี่นั่นนะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องแต่หลักเกณฑ์ข้อจำกัดโดยใช้เหตุผลความซ้ำซ้อนในการเยียวยาและก็สวัสดิการอื่นรองรับอยู่นั่นเองค่ะ ในส่วนของกศนค่ะ ส่วนน้องๆที่อยู่ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเยียวยานักเรียน สองพัน บาทได้รับสิทธิ์ทั้งสิ้นอยู่ที่ สอง แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสอง คน คาดว่าจะเริ่มจ่ายเยียวยาได้ในช่วงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ซึ่งในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาเยอะมากว่าจะได้ไหม จะเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะคะ ในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือเราเรียกย่อๆว่าสพดค่ะ จะยังไม่ได้รับหนังสือสั่งการให้เตรียมความพร้อมเพื่อแจ้งผู้ปกครองให้มารับเงินเยียวยานักเรียนคนละ สองพัน บาทนะคะ โดยในส่วนของการจ่ายเงินรอบนี้จะมีการมอบเงินเยียวยานักเรียนช่วงช่วงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งหมายความว่ากลุ่มศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้องรอไปก่อนนะคะ ซึ่งทางกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นจะทำการมอบเงินเยียวยานักเรียนคนละ สองพัน บาท ให้ในสังกัดโรงเรียนแล้วก็วิทยาลัยก่อนค่ะ ในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจะยังไม่ได้รับการเยียวยานักเรียน สองพัน บาท ในรอบที่จะจ่ายในช่วงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องรอหนังสือสั่งการจากทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกครั้งนะคะ นี่คือความชัดเจนล่าสุดค่ะ ในส่วนของความคืบหน้าในการจ่ายเงินเยียวยา สองพัน บาท นักเรียนจ่ายตรงเข้าผู้ปกครองเงินต้องถึงมือผู้ปกครอง สองพัน บาททุกคนนะคะ โดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งจะมีการเริ่มโอนจากทางกระทรวงการคลังวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วหลังจากนั้นสถานศึกษาโรงเรียนหน่วยงานต่างๆ ที่รับผิดชอบก็จะจ่ายเงินให้กับผู้ปกครองภายใน เจ็ด วันหลังจากที่ได้รับการโอนเงินค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ